เด็กโป๊ะ เด็กโป๊ะ พูดเธอโป๊ะเหรอ อืมตื่นเช้ามาอาบน้ำครับโป๊ะ พ่อปกไว้นะพ่อปกไว้เอา ปกไว้ปกไว้
อืมอืม
<laughs> พ่อทำหน้าลูกอะสะดุลูก ว้า พ่อแกล้งเหรออะตาเอ
อืมหูเหลืองฮะ
อืมพ่อแกล้งน้องแต่ ทำไมต้องกลับแบบนี้กลัวเหรอ
อืม
อ๋อเปิ่นหูละทำไมถึงเปิ่นแค่ขี้หูจากตัวทำไมมันเยอะจังเลยขี้หูอะ
เนี่ย
ตัวแค่กันตั้งนอกเอง
น้อยเคลียร์กันไหนดูนี่ เอาว่ะ
โอ้
เอามา
ย เริ่มเนี่ย พ่อหูเรื่องหำล่ออีกอะ
แข่งฟันต่อ
บ่แป้งกับพ่อล่ออีกอะ
แข่งฟันเคลียร์เหลืองเหลือง
เอ๊ะตึ๊ตึ๊ตึ๊ ยิ้มเนาะยิ้มเนาะลูกยิ้มยิ้มนะคะตาแป๋วแววอ้าวบ่อู้ละอีเอ๊ะ บ่อู้ละอี เอ๊ะ พี่บ่อู้ละแก น้องน้ำเหนือบ่อู้ละเหรอครับ
มันกลัวโทรศัพท์อยู่ในมือมันนะ
อืม ตั้งแต่อยู่ในต้องอะเนาะบ่บ่เคยทายได้เลยว่าเดี๋ยวฟังแต่ บ่เคยทายได้เลยว่าว่าดิ้นเนาะ พอถ่ายปุ๊บหยุดดิ้นเลยในต้อง ออกมา พอถ่ายปุ๊บหยุดอู
อู้เหมือนโทรศัพท์อ่ะเนี่ย
แจแดครับ ไม่ชอบอีนะแต่แม่ชอบแกล้งน้ำเหนือ <laughs> ตลกดิลูก สงบนิ่งเลย
นอนไปลองซ่าซ่ากับยำแว่งแว่ง
<laughs> อืม